สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้กับบรรยากาศฝนตกครับ ออกไปเฮ็ดงานบ่ได้นะครับผม ก็ว่าจะไปเสียบมันซอยหมู่คนงานเพิ่นนะครับ มื้อวานเพิ่นพากันเสียบมันแล้วมันบ่แล้วครับ มื้อนี้ก็สิประมาณครึ่งมื้อ ก็ว่าสิออกไปเสียบมันซอยเพิ่น แล้วก็สิได้ไปตัดพันธุ์อ้อยนะครับ ไปปลูกนะครับผม แต่ว่าฝนมาตกก่อนนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ประมาณ 7 โมง 7 โมงครึ่งครับเดี๋ยวนี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็บรรยากาศอยู่ข้างห้องครับ เดี๋ยวผมให้ถ่ายบรรยากาศธรรมชาติให้เบิ่งก่อนนะครับ นี่คุณยายเพิ่นกำลังกวาดทางน้ำให้คอกงัวอยู่นะครับ หน้าติดทางหลังติดภูครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติแฮงนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ในห้องผมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามของใครหลายๆ คนนะครับ ที่ทักถามผมกันเข้ามานะครับ ว่าผมใช้กล้องอิหยังนะ ผมถ่ายวิดีโอนะครับ นี่เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ผมใช้กล้องอะไรถ่ายวิดีโอแนะนำหน่อยนะครับ นี่ครับ ที่ผมจะแนะนำก็อยู่ตรงหน้าผมนี่แหละครับ นะครับผม แต่ก่อน เอ้ย เดี๋ยวให้ผมเกริ่นก่อนนะครับ แต่ก่อนแต่กี้นะครับ ช่วงผมหัดถ่ายทำวิดีโอใหม่ๆ ถ่ายคลิปใหม่ๆ นะครับผม ผมบ่ได้ใช้กล้องตัวนี้นะครับผม ก็คือผมใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ คือเฮาบ่มีชื่อบ่มีเสียงเรียงนาม เป็นคนโนเนมนะครับ แล้วเฮาสิมาถ่ายคลิป แล้วใช้กล้องดีๆ เลย มันก็แม่นถ่ายดีๆ ไปคนก็บ่รู้จักคือเก่าครับ แต่กี้ผมก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับ กล้องโทรศัพท์วีโว่ถ่ายนะครับผม ถ่ายไปนะครับ แล้วก็ลองลงคลิปเบิ่งนะครับผม ลองลงเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าภาพมันบ่ค่อยดีนะครับ ภาพมันบ่ค่อยดีแล้วมันสั่นนะครับ ผมก็ได้ไปซื้อไมค์กันสั่นมานะครับ นี่ไมค์กันสั่นนะครับผม อันที่ผมขี่รถเหยียบนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายวิดีโอแรกๆ ผมก็ได้ใช้ตัวนี้แหละครับถ่าย ก็ใช้ดีอยู่ครับ ข้อเสียมันก็คือมันใหญ่มันเกะกะนะครับ แล้วก็เวลาผมถ่ายจั่งซี้ แต่ว่าผมถ่ายบ่ครับ เวลาผมเฮ็ดคลิปรีวิวเนี่ย มันไอ้แพนกล้องขึ้นแพนลงยากนะครับผม อ่ะ มันมีแบตบ่ เดี๋ยวผมสิลองเทสระบบตัวนี้ให้เบิ่งนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็เอาไว้รับโทรศัพท์ครับ เวลาคนโทรเข้าโทรออกนะครับผม นี่ ใส่เข้าไปจั่งซี้ครับ อันนี้ไมค์กันสั่นครับ เป็นอุปกรณ์ที่สร้างสรรค์ผลงานของผมนะครับ เทิงเบิดนี่นะครับผม ใช่ละ มันก็หมุนไปบ่ได้ละครับ นี่นะครับ มันอยู่จั่งซี้ครับ มันเสียเส้นนะครับ ผมก็เลยเซาใช้นะครับผม รถเหยียบแล้วมันเสียเส้นครับ บ่รู้ว่ามันใช้ได้บ่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้เบิ่ง บ่รู้ว่ามีแบตบ่ครับผม นี่ครับ เปิดขึ้นมันสั่นงัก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 จั่งซี้ ปกติมันมีล็อกครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับผม บรรยากาศฝนตกครับบ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงผมบ่นี่นะครับผม นี่ก็คือมันเป็นไม้กันสั่นนะครับผม ล็อกมุมกล้องวิดีโอนะ บ่ให้มันสั่นเวลาเฮาย่างงึกๆงักๆจังซี่ครับกล้องเฮาบ่ดีเฮาก็ต้องพึ่งอันนี้แหละครับ โทรศัพท์ผมถ่ายแรกๆผมก็ต้องพึ่งอันนี้นะครับผมย่างไปหรือว่าผมแล่นจังซี่ภาพออกมาโคตรนิ่งครับ แต่ว่าเวลาสิ ไอ้ เฮ็ดงานรีวิวหรือว่างาน ถ่ายพื้นที่แคบๆมันเฮ็ดบ่ได้ครับ เนี่ยเวลาผมสิแพนกล้องผมต้องบีบตัวนี้ครับ ยกขึ้นยกลงสิครับ ถ้าผมบ่บีบผมยกขึ้นยกลงมันก็ล็อกมุมกล้องไว้ครับเซ็นเซอร์มันล็อกมุมกล้องไว้ดีแฮงครับ เบิ่งล้ำสมัยดีครับนี่ เฮาสิแล่นเฮาสิย่างเฮาสิเดินก็นิ่งครับภาพนี่ ผมก็ได้ใช้ไปอยู่พักหนึ่งนะครับผมใช้ไปอยู่พักหนึ่ง โทรศัพท์ผม เมมเต็มครับบัดนี้ ถ่ายจากเที่ยวของถ่ายหน่อยๆเริ่มถ่ายหลายขึ้นหลายขึ้นครับเมมเต็มครับโทรศัพท์ผม นะครับผม นี่ ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องใหม่นะครับผมก็เลยเล่น iPhone นะครับ iPhone 6 6s นะครับผมมือ2นะครับซื้อมาตอนนั้นในราคา 4,000 ครับ ก็เอามาแทน vivo เครื่องแรกของผมนะครับผมแล้วก็ผมก็ใส่ท้ายยุ่งซี่แหละครับนี่เอาไปพร้อมกันโทรศัพท์เครื่องนึงกับ เนี่ยอันนี้เขาเอิ้นไม้กันสั่นนะครับนี่ไม้กันสั่น โมซ่ามินิหมีนะครับรุ่นโมซ่ามินิหมีผมซื้อมาในราคา 2,000 บาทนะครับ ก็ใส่ไปอยู่พักนึง นะครับ ต่อไปต่อมาบาทเนี่ย ช่วงนั้นผมซื้อมา64กิกครับผมว่ามันถ่ายวิดีโอได้หลายแล้ว64กิกถ่ายไปถ่ายมาเมมเต็มครับบัดนี้ลบออก กับบ่ทันครับ ถ่ายทึ่งถ่ายทึ่งเมมเต็มครับลบออกไปเรื่อยนะครับผมโอ้ ก็เลย นะครับ ผมสิมาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่า เมมเต็มแต่ว่าผมก็ถ่ายไปจังซั่นแหละครับทึ่งถ่ายทึ่งลบนะครับผมสำหรับ iPhone 6 นะครับ แล้วก็ ไอ้มาพ้องานรีวิวครับบัดนี้ จุดที่ผมมีประกายความคิดที่ผม ให้มาอยากได้กล้องตัวนี้ครับนี่ เป็นงานรีวิวครับงานรีวิวใต้ท้องรถอิหยังสิครับ เวลาเราไปถ่ายหัวน็อตถ่ายอิหยังสิมันถ่ายยากครับนี่เราอีไปจับถ่ายจังซี่เข้าไปหม้องที่มันแคบๆมันถ่ายยากครับ แต่ว่าก็ใช้ดีอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นปุ่มเลื่อนกล้องครับ ใช้ดีอยู่มาพักหนึ่งผมไปคีบอ้อยผมขี่รถเหยียบบาดเนี่ย เสียเสียนเลยครับจังหวะเวลาช่วงที่สำคัญเฮาฟ้าวๆจังซี่เฮาเปิดเครื่องขึ้นมันสั่นงึกๆงักๆๆๆๆคือผีเข้าเลยครับก็เลยเป็นอันว่าโอ้ผมบ่อยากใช้แล้วซั่นดอก นะครับผม นี่ครับ อันนี้มันเสียเส้นแล้วเด้อนี่ ปกติมันสิล็อกครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดไว้นะครับ นี่นะครับผม ผมบอกฮอดไสแล้วล่ะ ต่อมานะครับ ผมเฮ็ดงานรีวิว รู้สึกว่ามัน ภาพมันสิแคบครับ ภาพมันสิแคบ ผมอยากได้มุมภาพกว้างๆนะ ตัวนี้ภาพมันสิแคบนะผม มันสิเฮ็ดให้เป็น 16.9 แต่ว่าภาพมันสิย่อเข้ามาครับ เวลาเราถ่ายวิดีโอสำหรับ iPhone เนี่ย ถ่ายรูปภาพสิกว้างอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดเป็น เลือกเป็นโหมดถ่ายวิดีโอ ภาพมันสิแคบครับ แล้วเวลาผมสิถ่ายเนี่ย ผมต้องยืนอยู่ไกลๆจากวัตถุนั้นๆนะครับผม แต่ว่าผมสิถ่ายรถจั่งซี้ ผมยืนห่างจากรถผิดปกติครับ นะครับผม เพราะว่ามุมภาพมันแคบนะครับ แต่ผมเลยมีความคิด เอ๊ะ ผมเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผมค่อยสิได้กล้องที่มีคุณภาพในการถ่ายเวลาผมเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้นะครับผม ผมก็เลยไปพ้อกล้องตัวหนึ่งครับนี่นะครับผม พระเอกของช่องของผม ก็คือตัวนี้ครับ GoPro Hero 8 นะครับผม GoPro Hero 8 นะครับ นี่ 8 Black นะครับผม บ่แม่น 8 ซื่อๆนะครับผม ผมให้เบิ่งหน้าตาก่อน อันส่ำ 2-3 นิ้วผมนั่นแหละ แต่ว่าคุณภาพนี่พรีเมียมครับ นี่ครับผม นี่ 8 Black นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคามือสองนะครับ 13,000 นะครับผม พร้อมอุปกรณ์นะครับ นี่ อุปกรณ์นี่ก็แพงนะ อันละพันนะครับเนี่ย 13,000 พร้อมอุปกรณ์อิหยังมากมายครับ แต่ว่าผมบ่ได้ขนออกมาดอก มันสิหลายแฮงครับ อุปกรณ์ในราคา 13,000 นะครับผม ตัวนี้ผมบ่ได้ซื้อเองนะ ช่วงนั้นผมคีบอ้อยอยู่นะครับ ผมก็เลยทักไปขอพี่สาวอยู่ญี่ปุ่นนะครับผม เพิ่นก็สนับสนุนซื้อให้ผมนะครับ อันนี้ผมซื้อมามือสอง 13,000 นะครับผม ถ้ามือแรกก็สิประมาณ 15,000 ครับ 15,000 แต่ว่ามีแต่ตัวกล้อง ของผมซื้อมามือสอง 13,000 ผมได้ครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับผม 12,000 13,000 มีอะไรบ้างนะครับผม ก็มีที่ชาร์จแบตสำรองนะครับผม แล้วก็แบตสำรอง แบตสำรองก้อนละ 800 ครับ นี่ 800 นะครับผม ผมซื้อมาสองก้อน ก้อนหนึ่งอยู่ในนี่นะครับ ตัวที่ชาร์จแบตสำรองก็ 1,100 ครับ โดยประมาณนะครับผม แล้วก็ที่ชาร์จมัน อุปกรณ์เสริมมันก็มีขาจับกล้องครับ เวลาผมสิถ่ายแบบงานรีวิว งานถ่ายทั่วไปครับ นี่ ถือว่าตอบโจทย์ครับกล้องตัวนี้ สายเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สายลุยครับ เพราะว่ามุมภาพมันกว้างนะครับผม ผมบ่ได้ไปยืนห่างๆ คือกล้องโทรศัพท์อันเก่าผมแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้ โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม ถ่ายเบิ่งว่าผมใส่กล้องอีหยังนะครับ นี่มันติดต่อกันจังซี่ครับ แล้วขันน็อตเข้าไปนะครับผม นี่ ขันน็อตเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นถ่ายพวกรีวิวถ่ายพวกเบิ่งรถอันนั้นนี่เฮ็ดงานนี่ผมสิใส่จังซี่ครับ แต่ว่าเวลาผมเฮ็ดงานมานี่ผมสิเอาติดหัวครับนี่ มันจะเป็น อิหยังอะ คล้ายๆยางยืดครับ เอาครอบหัวเฮาแล้วก็มัด แล้วก็ถอดตัวนี้ออกจังซี่ครับ เรามาใส่จังซี่ครับผม นี่เราก็ติดหัวเฮาเลยนะครับผม นี่นะครับผม อุปกรณ์ใช้งานของมัน ผมก็ใช้สองอันสลับกันไปกันมาแบบนี้เรื่อยๆครับ แล้วก็ถอดออกถอดเข้าแบตครับ ข้อเสียของกล้องตัวนี้อะ มุมภาพมันดีก็จริงครับ แต่ว่าแบตเบิดโคตรไวเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อแบตสำรองมาไว้นะครับ ผมถ่ายแบตเต็มๆ 100เนี่ย แบตเต็ม 100เนี่ยก็ถ่ายเต็มที่ประมาณ 30 นาทีครับ เบิดแล้วแบตนะครับผม 30 นาทีครับเบิดแบต ผมต้องเที่ยวถอดออกเที่ยวชาร์จเที่ยวเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับผม สิ่งที่ผมชาร์จแล้วขาดบ่ได้เนี่ยคือนี่ครับ power bank นะครับผม 30,000 มิลลิแอมป์ครับก้อนนี้ซื้อมาราคา 800 ครับบักอย่างหนักเลยนี่สี่หัวชาร์จครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่ ผมชาร์จ เบิดขึ้นนี่ได้ 63 เส้นนะครับ จาก 0% มันยังบ่เต็มครับ มันต้องชาร์จมือเครื่องนะครับผม มือเครื่อง <laughs> นะครับผม นี่อุปกรณ์มานำกล้องก็สิมีพวกนี้ครับ 13,000 ตัวนี้ผมซื้อใส่ไม้เด้อนะครับผมขาจับอันนี้กับอันนี้ครับ อันนี้ซื้อใส่ไม้ครับ อันละ100กว่าบาทนี่แหละครับสั่งเอาในลาซาด้านี่อุปกรณ์ มานำกล้องกับมีนี่ครับ มุดน้ำนะครับผมสายท้ายใต้น้ำนะครับ เอาซุปใส่กันจังซี่ปกติลำพังนะครับกล้อง GoPro Hero 8 ตัวนี้ความสามารถพิเศษเพิ่นก็คือดำน้ำได้แบบบ่ต้องใส่อันนี้ครับ แต่ว่าผมบ่เชื่อดอก <laughs> ผมย่านกล้อง ผมย่านน้ำมันเข้ากล้องผมคือเก่า ผมยังบ่เชื่อเลยครับว่าตัวเพียวๆมันนี่สิสามารถกันน้ำได้งั้นผมดำลงไปอีหลีผมย่านมันเข้านำรูลำโพงรูที่ชาร์จแบตอิหยังเนี่ยครับ ผมว่ามัน บ่ 100%หรอกครับ เขาว่ามันกันน้ำได้ ลึกถึง 10 เมตรนะครับ นี่ข้อดีมันก็คือกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตรนะครับ ก็ดำน้ำลงไปแบบบ่มีไอ้ ขอบนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ชัวร์ก็คือใส่นี่แล้วดำน้ำครับ ไปมุดน้ำไปเบิ่งปะการังไปเบิ่งปลาคอนะครับ <laughs> นะครับผม นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ วิธีการเล่น กล้องอิหยังมากมายเดี๋ยวผมสอนถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวของให้เบิ่งก่อนว่าผมมีอิหยังแหน่อุปกรณ์ที่ใส่ในการถ่ายคลิปนะครับผม ผมได้กล้องตัวนี้มานะครับ ตัวนี้กับโทรศัพท์ผมเซาใส่ไปเลยนะครับผม ล่าสุดก็รถเหยียบหักครับ ผมก็เอากาวตาช้างมา ต่อกันไว้ซื่อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสิเอาออกไปก่อนนะครับ นี่เอาวางไว้นี่นะครับผม นะครับ ผมซื้อกล้องตัวนี้มาบ่แม่นว่าผมสิเอามา ใส่เอามาถ่ายได้เลยนะครับนี่ ผมมาพลาดตรงที่ผมซื้อโทรศัพท์ iPhone ก่อนหน้านี้นะครับ ซื้อมาแล้ว มันเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของกล้อง GoPro Hero 8 ตัวนี้บ่ได้ครับ <laughs> นะครับผม โอ้ย ผมหัวเสียเลยตอนนั้นนะครับ ผมซื้อมาแล้ว ผมใช้บ่ได้ครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันอัพ iOS เวอร์ชัน 13 บ่ได้นะครับผม ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับผม อยู่นำผมนี่แหละนะครับผม เครื่องใหม่ที่ผมถ่ายนี่ แต่ก่อนผมใช้ 6S นะครับ 6S แล้วผมโหลดแอปนี่มาบ่ได้ แอปเชื่อมต่อกล้องบ่ได้ครับ ผมก็เลยหัวเสียเลยบัดนี้ มีกล้องแต่ว่าบ่สามารถที่เอาภาพจากกล้องมาใช้ได้นะครับผม ก็เลยตัดสินใจเบิกเงินนะครับผม เบิกเงินคลิปอ้อยไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับผม ที่ผมถ่ายอยู่นี่แหละ ผมซื้อเครื่องใหม่ก็คือ iPhone 7 นะครับผม iPhone 7 ซื้อมา บัดนี้ผมเอาหลายกิกกว่าเก่าครับ บัดนี้ผมเอาแบบบักถ่ายวิดีโอจนลืมนะครับ นะครับผม ผมซื้อมาในราคา 6,200 บาทนะครับ ซื้อ iPhone 7 มาใหม่ ซื้อราคามือสองนะครับผม ผมเอาจาก 64 กิกนี่เพิ่มเป็น 128 กิกครับ ถ่ายวิดีโอแบบต่อเนื่องได้แบบ 3 ชั่วโมงครับ 3 ชั่วโมงเกือบเต็มนะครับผม ผมเคยถ่ายเบิ่งอยู่นะครับ นี่ ผมได้มาแล้ว ผมก็โหลดแอปครับ โหลดแอป GoPro แล้วก็เชื่อมต่อกับกล้องนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อกับกล้องได้สบายนะครับ ผมก็หัดเล่นไปพักหนึ่ง บ่แม่นว่าผมสิมาเป็นก่อนหน้านี้ครับ ก็ซั่วสิเป็นกันเล่นกันจนพอแฮงครับ ก็โหลดมาแล้วก็ใช้นะครับผม เชื่อมแอป เชื่อมต่อกล้องกับโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนี่ครับ ผมเปิดให้เบิ่งแล้วนี่ นี่เป็นจั่งซี้ครับ ภาพอยู่ในนี่มันสิบ่ชัดดอกนะครับผม มันก็มีโหมดมีหยังให้เฮาเลือกครับ อันนี้ผมก็ตั้งค่าจนพอแฮงครับนี่ ช่วยได้ภาพที่ออกมานะครับ มันก็มี โอ้ ลูกเล่นมันหลายครับ มีมุมมองถ่ายภาพก็ได้ครับ ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอเป็นไทม์แลปส์ ไทม์ไลน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจดอกนะครับผม ผมก็บ่ได้จบคอมจบหยังมาโดยตรงครับ ผมเรียนช่างยนต์ครับ แต่ว่าผมมักในพวกนี่ครับ นี่กล้องๆ คอมๆ พวกนี้แหละครับ แต่ว่าผมมักในพวกนี้ ผมก็เลยเข้าใจง่ายกับสิ่งที่ผมมักนะครับ นี่นะครับผม นี่ อันน้อยๆ ครับ ส่ำ 2 นิ้ว แต่ว่าคุณภาพพรีเมียมครับ ใช้งานดีเกินจริงนะครับผม แต่ว่าโคตรแพงเลยครับ นี่ <laughs> นะครับผม วิธีการใช้มันผมก็ติดหัวผมไว้ปุ๊บ แล้วผมก็เบิ่งภาพจากโทรศัพท์นะครับ เบิ่งภาพจากโทรศัพท์เวลาถ่ายวิดีโอนะครับผม นะครับ นี่ครับผม สำหรับผู้ใดข้องใจหรือว่าสงสัย อยากถามนะครับผม ที่ทักถามผมกันเข้ามานะครับ ว่าผมใช้กล้องอิหยังถ่ายนะครับ นี่ผมใช้กล้องตัวนี้แหละนะครับผม GoPro Hero 8 Black นะครับผม ผมซื้อมาในราคามือสองนะครับผม กล้องตัวเดียวจบครับ บางกรณีบางเคสที่เป็น ถ่ายจั่งใดล่ะ ถ่ายโดนๆ ครับ หรือว่าเป็นภาพตั้งกล้องซี้ ผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายเป็นสัดส่วนมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแบตเบิดไวครับ ที่ผมเว้าไปล่ะ ผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายโดยที่มีขาตั้งกล้องครับ นี่ ขาตั้งกล้อง เฮาก็ยืดขามันออกก็ได้ครับ แล้วผมเอาโทรศัพท์ติดใส่นี่ครับ นี่ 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 นะครับผม แล้วผมถ่ายตั้งกล้องแบบถ่ายไว้โดนๆ แล้วเฮ็ดแบบเป็นภาพรีภาพนะครับผม นะครับ นี่ แต่ว่าเป็นพวกถ่ายเวลาเฮ็ดงาน ผมเอาติดหัวก็สิตัวนี้ครับ เพราะว่าข้อดีมันก็คือนะครับ มุมภาพมันสิได้กว้างขึ้นครับ มุมภาพกว้างขึ้น ผมก็บ่ได้ยืนถอยหลังไกลๆ คือเก่าแล้วนะครับผม ผมถ่ายอยู่ตรงนี้มันเห็นเบิดเลยเด้อครับนี่ เห็นคอมสองจอเลย แต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์ผมเห็นคอมสองจอก็จริง แต่ว่าเห็นแค่ครึ่งจอนะครับ แต่ว่าอยู่ในนี่ถ่ายใกล้ๆ ครับ มันเห็นถึงสองจอเต็มเลยครับนี่ ก็คือมันเป็นเลนส์ซูเปอร์วิวนะครับผม เลนส์ซูเปอร์วิว มันสามารถถ่ายที่กว้างๆ ได้นะครับ ถ่ายวัตถุอยู่ตรงหน้าเฮาให้มันเห็นกว้างๆ นะครับ คล้ายๆ สายตาเฮานะครับผม มันก็ดีนะครับผม ดีตรงนึง ข้อเสียมันก็คือ แบตเบิดไวนะครับ แบตเบิดไวแล้วก็อิหยังนี่ล่ะ ภาพบ่ค่อยชัดครับ ได้ภาพที่กว้างก็จริง แต่ว่าภาพบ่ชัดสู้โทรศัพท์ครับ นี่ครับ สมมุติว่าเฮาถ่ายจั่งซี้ ถ่ายวัตถุไกลๆ จั่งซี้ครับ นี่ โทรศัพท์ผม ผมสิเหลียวเห็นอยู่ตรงพู้นนะครับ สิแบบชัดเลย แต่ว่าในกล้องตรงนี้ครับ เหลียวเห็นแค่ซึ่งหน้าครับ เหลียวเห็นแค่ตรงหน้านะครับผม นี่ อุปกรณ์ที่ผมใช้พกไปในแต่ละมื้อขาดบ่ได้ก็คือแบตสำรองครับ แบตสำรอง หรือว่าพาวเวอร์แบงค์นะครับผม นี่ใช้สามสี่อย่างนะครับ นี่ แต่ว่าตรงนี้ อันนี้ติดโทรศัพท์เก่าสมัยยุครุ่นแรกครับ ผมก็บ่ได้ใช้มันดอก ก็เอาออกไปนะครับผม สิ่งที่ผมต้องใช้ก็มีแค่นี้ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเลนส์ติดโทรศัพท์ครับ เลนส์วายนะ แต่ว่าผมบ่ได้ใช้ดอกนะครับ นี่ผมใช้มีประมาณส่ำนี้ครับ เอาใส่กระเป๋าไปในแต่ละมื้อนะครับ มันคือเครื่องมืออุปกรณ์หากินนะครับ <laughs> นะครับผม นี่ ผมลงทุนไปหลายครับ เบิดนี่ประมาณ เอาตั้งแต่ที่ผมสร้างช่องมานะครับ ตั้งแต่ที่ผมสร้างช่องมา ผมลงทุนไปประมาณ 30,000 ครับ นะครับผม ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์นะครับผม ซื้อโทรศัพท์ 4,000 3,000 4,000 แล้วก็ซื้อไมค์กันสั่นนะครับผม 2,000 นะครับ แล้วอุปกรณ์ต่างๆ นะครับผมก็ลองเล่นมา มาเรื่อยๆ จนมาพ้อกล้องตัวนี้ครับ ผมคิดว่าตอบโจทย์ของผมที่สุดแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ก็ซื้อมาใน 800 ครับ เป็นจักบาทเหรอ 7,000 นะครับ 7,000 แล้ว ตัวนี้ก็อย่างละ 100 กว่าบาทครับ นี่มันหนักสุดกันนี่ ที่ผมเฮ็ดมาเนี่ย กะ โลโก้ของผมเนี่ย โลโก้ผู้บ่าวรถไถนี่ ตัวที่มีอินโทรตอนเปิดคลิปหรือว่าจบคลิปจังซี่ครับ ผมก็ได้ซื้อเพิ่นนะครับเนี่ย ผมซื้อมาคือว่าผมเฮ็ดแบบลงทุนแฮงนะครับ ผมซื้อมาในราคา 2,800 ครับ อินโทรนะครับ อินโทรสติกเกอร์ผู้บ่าวรถไถนะครับผม ถ้ากรณีที่ยอดซับผมถึง 10,000 ซับแล้วนะครับผม ผมสิเฮ็ดสติกเกอร์อินโทรของผมออกมาแจกนะครับผม ผู้บ่าวรถไถนะครับ ผู้บ่าวรถไถ Channel Tractor thailand นะครับผม นี่ สติกเกอร์ตัวนั้นงามแฮงครับ ผมสั่งเพิ่นเฮ็ดเอา 2,800 นะครับผม ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับ ออกแบบเองแล้วก็ใส่ภาพเคลื่อนไหวให้แบบเป็น 3D เข้าไปนะครับผม ครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจด้วยเป็นแนวทางนะครับผม ในการทำวิดีโอ <laughs> นะครับผม แต่ว่าลงทุนอย่างน้อย 13,000 นะครับผม <laughs> นะครับผม พอดีพี่สาวอยู่ญี่ปุ่นเพิ่นซื้อให้ครับ นี่ครับ ก็สามารถไปหาซื้อมาใช้กันเบิ่ง มันซื้อมาแล้วก็บ่แม่นไว้ถ่ายได้เลยครับ เราต้องมีโทรศัพท์ที่อัป iOS 14 ได้นะครับ iPhone 7 ขึ้นไปนะครับผม <laughs> ต้องซื้อสองอย่างเนี่ย แค่สองอย่างนี่ก็หมื่น แค่สองอย่าง กล้องกับโทรศัพท์นี่ก็ 20,000 แล้วครับ นี่นะครับผม นะครับ อ่ะ ถ้าเริ่มเปิดช่องใหม่ คันบ่อยากลงทุนหลายก็ลองเอาโทรศัพท์ถ่ายไปก่อนครับ บ่ต้องลงทุนหลายคือผมก็ได้นะครับ ลองเอาโทรศัพท์ถ่ายไปก่อน ถ้ามันคือจั่งใดก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ผมก็เริ่มต้นจากโทรศัพท์ถ่ายครับ แล้วก็ไมค์กันสั่น แล้วก็ยับมาเรื่อยๆ จนมาพ้อกล้องนี้ครับ ผมคิดว่ากล้องตัวนี้ตอบโจทย์ผมแล้วนะครับผม ผมก็สิบ่อยากได้กล้องอิหยังอีกดอกนะครับผม มีกล้องตัวนี้กับกล้องโทรศัพท์ถ่ายสองอันก็พอนะครับ แล้วก็พร้อม power bank ที่ขาดบ่ได้นะครับผม ไปกลางโคกกลางป่านี่ก็ใช้สองมือเต็มๆครับ <laughs> นะครับผม เทิงชาร์จตัวนี้ เทิงชาร์จโทรศัพท์ เทิงชาร์จกล้องครับ ชาร์จไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ผมก็มาเว้าสู่ฟังครับ หลายๆคนที่ทักถามกันเข้ามาว่าผมใช้กล้องหยังนี่ ผมก็บอกไปแล้วนะครับผม อยากได้ข้อมูลเรื่องใดอีกนะครับผม ทักถามกันเข้ามา เดี๋ยวผมสิตอบ สิอธิบายสู่ฟังครับ ผม ผู้ใดที่คอมเมนต์กันเข้ามา ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม อยากได้ข้อมูลแบบใดอีก ทักถามกันเข้ามาครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปลงให้ ตอบให้แบบนี้แหละครับผม ไป โอเคครับทุกท่าน บรรยากาศกับฝนตกคือเก่า เฮ็ดงานบ่ได้ครับ คลิปนี้ก็สิอยู่ในห้องไปก่อนนะครับผม ไป เดี๋ยวสวยๆพุ่นแล้วครับ คิดว่าจักหน่อยฝนก็สิเซาดอก ก็สิได้ไปเสียบมันคือเก่านะครับผม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งกล้องผมว่าผมใช้หยังถ่ายนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ